สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ เรายังพบกันอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ ท่านใดสนใจเสื้อแบบนี้ใส่ไปเล่นสงกรานต์ดูตาม EP ที่ลงไปแล้วนะคะ จัดโปรเพียงตัวละ150ราคาจาก299นะคะ บางกลุ่มบางเพจขายอยู่249นะคะ แต่วรดาขายเพียง150หากท่านใดสนใจอยากไปฝากไปต้อนอยากไปซื้อไปใส่เป็นแท็กทีมใส่สงกรานต์ก็โอเคนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เรามีจริงๆ เรามีแท้แน่นอนนะคะ เรามีแท้แน่นอนสินค้าพร้อมขายนะคะ อย่างผ้าราชวัตรลายราชวัตรวรดาก็มีขายนะคะ จัดโปรช่วงนี้ผืนละ220เท่านั้น หากท่านใดอยากไปฝากไปต้อนทักมานะคะ220พร้อมห่อโลโก้ผ้าครามให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าท่านอยากได้กล่องก็ซื้อกล่องเพิ่มกล่องละ20 บาทเท่านั้นนะคะ กล่องละ20 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะเราพิเศษให้อยู่แล้ว ราคากล่องต้นทุนเลยนะคะ20 บาทนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะในคลิปนี้วรดาก็มีผ้าดักแด้เหมือนกันนะคะมาให้ท่านนะคะ สวยผ้าดักแด้ของเรารู้สึกว่าจะลงไปก่อนแล้วก็มีนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นดักแด้นะคะ แม่กี่ทอท่านก็ร้อนเงินเนาะจะสงกรานต์ท่านก็มีฝากมาบ้างนะคะ มีของวรดาเลือกมาบ้างนะคะ แต่อันนี้จะเป็นนะคะ เป็นสไลด์นี้นะคะ อันนี้เป็นของแม่กี่ทอฝากนะคะ แบบนี้ท่านดูนะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ คลิปนี้เป็นของแม่กี่ทอฝากแต่ราคาเดียวกันนะคะ เพราะวรดาไม่เอามานะคะ เป็นสไตล์นี้ แต่บางคนอาจจะชอบนะคะ วรดานี่ค่ะ ไปตัดเป็นกางเกงสวยค่ะ จัดขาหนึ่งสีหนึ่งตัดขาหนึ่งสีหนึ่งเท่เท่ระเบิดเถิดเทิงเลยนะคะ ตัดผ้าซิ่นก็สวย ตัดเสื้อก็แต่งลายได้ อันนี้จะเป็นของแม่กีทอฝากนะคะ เราก็ให้ราคาเดียวกันนะคะ590นะคะ เราก็จัดให้นะ อันนี้บอกเลยของแม่กีทอฝากนะคะ คลิปนี้ผ้าสินค้าแต่ละอย่างแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะคะ ท่านดูดีๆ number 1นะคะ590จากผืนละ700นะคะ แม่กีทอฝากมาเราก็รับมานะคะ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ รับมาเลยนะคะ ช่วยกัน590นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะ590นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะผืนนี้ก็งามนะคะ ผืนนี้ก็งามนะคะ แต่ก็เป็นลายอย่างที่วรดาพูดนั่นแหละค่ะ เพราะผ้าตัวนี้เห็นไหมคะ เขาจะทอมาไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เป็นคลาสสิกเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นคลาสสิกนะคะ แบบนี้นะคะ ท่านดูดีๆนะคะ เรียนอีกครั้งคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เพราะสินค้ามาแบบนี้นี่ค่ะ เห็นไหม มาแบบนี้แต่เราก็ขาย เพราะสินค้าไม่มีตำหนิแค่ทำให้มันเกิดความคลาสสิกให้ความพิสดารนะคะ พิสดารก็ว่าได้นะคะ ในราคา 590 นะคะ ในความพิสดารในความที่เรียกว่าอลังการที่เก่งของคนทอนะคะ 590 จากผืนละ 900 นะคะ ท่านใดสนใจเอาไปตัดเสื้อก็สวยไปตัดเป็นเสื้อคลุมก็ได้นะคะ ผ้าอย่างนี้เป็นผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ แล้วก็มาอีกผืนนี้ก็งามนะคะ จริงๆผ้าผืนนี้ขายไม่ได้หรอกค่ะราคานี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น เห็นไหมคะ ใยไหม ใยไหมแต่เป็น ใยไหมอะไรล่ะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะมันจะมีเส้นนี่ค่ะมีจะเส้นนี่ เป็นผ้าใยไหมหลองหมักใหม่นี่ค่ะ ผ้าตัวนี้ปกติแล้วขายผืนละ900เลยนะคะใยไหมหลองหมักใหม่ตัวนี้เนื้อดีมากนะคะเนื้อแน่นเราก็จัดโปรเพราะแม่กี่ทอก็อยากให้เราช่วยเหลือเราก็โอเคไม่เป็นไรคุณแม่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันวรดาก็รับมาเนาะรับมาช่วยเหลือนี่คือของแม่กี่ทอเลยนะคะ สวยเงาวับเหมือนผ้าไหม ท่านดูนะคะมีเส้นขีดนะคะอันนี้คือใยไหม ใยไหมผ้าดักแด้ใยไหมหลองหมักไหมนะคะตัวนี้ number 3ผ่านไปแล้ว number 4ผืนนี้ก็มาอีกนะคะผืนนี้ก็มาอีก นี่ค่ะ แต่ผืนนี้ไม่มีเส้นหลองหมักไหมนะคะแต่ก็ขายเหมือนกันราคาพิเศษเห็นไหมคะ590หาไม่ได้ง่ายๆนะคะผ้ารุ่นนี้ ไม่ใช่ว่าท่านอยากได้ตอนไหนจะได้นะคะเพราะว่าทอเผื่อจะได้นะคะอย่างเงี้ยสวยดักแด้ใยไหมนะคะอันนี้เราจัดโปรเพียง590วันนี้เรามีจริงแน่นอนเรามีพร้อมขายส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะสวย number 4 590ท่านใดสนใจทักมาเลยท่านใดอยากได้รีบเลยนะคะเห็นไหมคะสวยลายก็งามคลาสสิกมากนะคะแต่เราก็จัดโปรให้ท่านเนาะพิเศษไปเลย590นะคะ โอเคก็มาอีกนะคะตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ สวยงามมากท่านดูดีๆนะคะอันนี้ใยไหมดักแด้ใยไหมหลองหมักไหมเช่นกัน ผ้ารุ่นนี้จริงๆมันขายไม่ได้นะคะราคานี้นะแต่สงสัยแม่กี่ทอก็คงร้อนเงินเนาะอยากเอาเงินไปเล่นสงกรานต์เห็นไหมคะนี่ นี่ค่ะลองบักไม้เนื้อแน่นมากนะคะตัวนี้นี่เห็นไหมคะ590เหมือนกันนะคะนี่590นะคะรองบักใหม่เลยนะคะตัวนี้รับรอง สินค้าของ แต่ละผืนนี่งามมาก งามน่างึดว่าทำไมคนทอเก่งมากไม่ได้ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์นะคะมือ handmade handmade นะคะ handmade ล้วนๆเลยนะคะเนี่ยงามท่านดูลายดีๆนะคะเนี่ยเห็นไหม สวยลายงามเชิงก็สวยความละเอียดก็เยอะนะคะ ความละเอียดก็เยอะนะคะท่านดูเลยค่ะ สินค้าของเราสุดยอด ต่อมาอีกนะคะ เดี๋ยววรดาจะมา ตัดคลิป ตัวนี้ เขียวนะคะ เขียวตองอ่อน แต่เขียวคนละที่วรดาเคยยกไปแล้วนะคะ คนละเขียว งามมาก งามมาก ท่านดูงามมาก เพราะว่ามันเงา ดักแด้เงานะคะ ตัวนี้ดักแด้เงา เงางามจริงๆ ดักแด้เงางาม ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของโอเคนะคะ 590 เช่นกันนะคะ จาก 900 เราไม่ขาย ขาย 590 number 6 นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ ทักมาเลย ทักมาเลยค่ะ ท่านจะได้สินค้าถูกต้อง ถูกต้องตรงปกแน่นอน number 6 590 นะคะ สวยแท้แน่นอน สีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ เขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับงามมาก เขียวสวยงามแท้แน่นอน ท่านดูดีๆนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมค่ะ งามค่ะ จัดให้เลย 590 นะคะ ต่อมาอีกนะคะ ผืนนี้เดี๋ยวยกอันนี้ก่อนนะคะ นี่ ท่านดู สีนี้เป็นสีเรียกว่า ทองควนบุหรี่นะคะ ท่านดูดีๆนะคะนี่ เงางามนะคะ ทองควนบุหรี่ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ทองควนบุหรี่นะอย่างนี้เรียกว่าทอง แต่เป็นสีหมอกๆเลยเรียกว่าทองควนบุหรี่นะคะ สวย อันนี้ก็จัดให้ 590 เช่นกันนะคะ 590 เช่นกันนะคะ โอเคไหม สินค้าเรางามแท้นะคะ แต่ขายเพียง 590 นะคะ สวยเป็นผ้าซิ่นผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ 590 เพราะเรามีสินค้าให้ท่านได้ซื้อได้ช็อปสวยงามมาก ท่านดูดีๆ เหลืองทองควนบุหรี่ นี่เห็นไหมคะ เหลืองทองควนบุหรี่มันจะออกหมอกๆหน่อยหนึ่งนะคะ เหลืองทองควนบุหรี่เนาะ มาอีกผืนนี้นะคะ โอ้ย เหนื่อยนะ บางทีก็เหนื่อยนะ วรดาเหนื่อยมาก เหนื่อย ทำงานก็คนเดียว ส่งก็คนเดียว ขายก็คนเดียว ไม่มีคนมาอุปการะบ่ เหนื่อยมากแล้ว นี่เห็นไหมคะ สวย งาม อันนี้ number 8 นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ 8 นะคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ ใยดักแด้นะคะ ตัวนี้ ใยดักแด้ นะคะ ผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ เรียกเต็มๆนะคะ เราก็จัดโปรให้นะคะ 590นะคะ จัดสุดๆ บางทีวรดาพูดตรงๆเลยนะคะ บางทีวรดาก็เหนื่อยเหนื่อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะสวยนะคะงามบางวันบางทีก็เหนื่อยล้าในใจเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ทำงานคนเดียว ลูกเต้าก็ไปทำงานหลานก็ไปโรงเรียน มันก็เหนื่อยบางทีก็ท้อใจนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่เราก็สู้เนาะสู้เพื่อว่าเราไม่อยากให้ไปเดือดร้อนลูกๆมากเกินไป บางทีลูกก็มีภาระเหมือนกันเนาะแต่ก็ยังดีอยู่คือวรดาก็ไม่ได้ไปรับภาระอะไรกับลูก คือหาไปกินไปใช้ไป ทำบุญไปประมาณนั้นนะคะ อันนี้ number 9นะคะวรดายกให้หรือยังเนาะ number 9เนาะ number 9จาก700 900ขาย590เนาะ590เราจัดโปรให้เลยพ่อแม่พี่น้องค่ะขอให้ท่านดูขอให้ท่านรับนะคะ ท่านไม่รับก็ไม่เป็นไรเข้ามาดูมาชมก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้วรดาด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พูดถึงเรื่องชีวิตเนาะบางทีก็เหนื่อยนะคะวรดา เหนื่อยถ้าทำคนเดียว แต่บางทีก็คิดว่าคนอื่นก็ลำบากกว่าเราก็ทำไปถามแต่ชาวต่างชาติเขาให้เราได้เท่าไหร่ก็ดีแล้ว แล้วก็ขอบคุณเขาอยู่นั่นแหละเขาก็ยังมีโอกาสมาช่วยเราอยู่เนาะช่วงนี้เขาก็มาเมืองไทยมาเยี่ยมวรดานี่แหละ เดือนหนึ่งจะกลับวันที่30เมษายนนี่แหละค่ะเขามาวันที่2ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ ก็มาไปตลาดแล้วก็ไปเล่นมั่งนิดๆหน่อยๆก็ไม่มีอะไรคืบหน้ามากไปกว่านี้หรอกค่ะ เพราะว่าคนเรามันก็อยู่เอาความพอเพียงประมาณนั้นเนาะ ไม่ต้องหวือหวาอะไรอยู่ที่เราอยู่ได้ก็อยู่ไปแค่นั้นแหละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะขอบ